รู้สึกว่าเรายื้อกันเกือบครึ่งปีนะคือไม่ทำอ่ะ
ใช่ค่ะ เอ๊ะลังเลหลายเดือนอยู่นะคะกว่าจะมาทำแต่ก็เชื่อคุณหมอ
อ่ะ
เออมันสวยจริงๆนะไม่น่าเถียงคุณหมอเลยอะ สวัสดีค่ะ นิดนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการเสริมหน้าอกนะคะ ของนิดนะคะ ตอนนี้ก็ทำมาสี่ปี ไม่มีปัญหาหย่อนคล้อยใดทั้งสิ้น แต่ว่าของเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ที่ว่านิดเคยไปเปรียบเทียบกับเขาว่าเฮ้ยเขาขนาดนี้ก่อนที่นิดจะตัดสินใจมาทำตอนนี้ของเขาก็เริ่มหย่อนแล้วก็คล้อยเยอะเลยนะคะ แต่ไม่ทราบว่าทำมาจากที่ไหนเนาะของนิดไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นเลยเพราะว่าของนิดอะคุณหมอทำให้ใต้กล้ามเนื้อนะคะนิดก็เลยมั่นใจว่ามาทำที่นี่ดีกว่าค่ะ มั่นใจเพราะว่าใกล้บ้านด้วย ปลอดภัยด้วย เพราะมาดูสถานที่จริงในคลินิกแล้ว แล้วก็สะอาดเป็นระเบียบมาก แล้วก็เครื่องมืออะไรแบบใช้มาตรฐานมากเลยค่ะ แล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ดูแลดีมาก คุณหมอก็ให้คำปรึกษาดีมาก ขนาดเนี้ยนิดอะผ่าตัดไป สี่ ปีแล้วนะคะ พี่ๆเจ้าหน้าที่กับคุณหมอก็ยังโทรติดตามผลตลอดไม่ได้ทิ้งไปไหนเลยค่ะ ถ้าใครคิดอยากจะทำเสริมหน้าอกนะคะ แนะนำให้เข้ามาปรึกษากับคุณหมอโกวิทก่อนนะคะ เพราะว่าคุณหมอจะได้ประเมินเนื้อนมแล้วก็ร่างกายของเรานะคะ อย่าคิดเองเข้ามาปรึกษาได้ก่อนค่ะ แล้วค่อยตัดสินใจรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับน้องนิดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ไม่ได้เจอกันนานมากเนาะ
นานมาก
อ่าทำหน้าอกไปสี่ปีแล้วนะครับสี่ปีแล้วรู้สึกว่าโจทย์ของน้องนิดเนี่ยบอกว่าอยากได้แบบอึ๋ม
<laughs> ค่ะ อึมอึมน่ารักน่ารักแบบว่าเฮ้ย
อ่า
คนมองทำหรือเปล่าไม่ทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าหมอก็เลยคำนวณแล้วว่าถ้าส่วนสูงประมาณนี้น้ำหนักประมาณนี้ไหล่กว้างประมาณนี้เนี่ยไซส์ที่แบบสวยๆเลยนะก็สักประมาณสี่ร้อยซีซีใช่ไหมนะสี่ร้อยซีซีแต่รู้สึกว่าน้องนิดไม่อยากได้กลัวมากกับสี่ร้อยซีซีนึกว่ามันจะใหญ่เกินใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ กลัว กลัวนึกว่าใหญ่เพราะว่าเห็นเพื่อนอะทำมาแล้วก็ใหญ่มากก็เลยเอ๊ะลังเลหลายเดือนอยู่นะคะกว่าจะมาทำแล้วก็เชื่อคุณหมอเออมันสวยจริงๆนะไม่น่าเถียงคุณหมอเลยอะ
อืมอืม อ่า <laughs> คือไซส์เนี่ยปกตินะครับไซส์มันแบ่งเป็นหลักๆสามกลุ่มแล้วกันคือหนึ่งคือพอดีตัวถ้าพอดีตัวของของน้องนิดเนี่ยก็คือสักประมาณสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบนั่นคือพอดีตัว
<laughs> ค่ะ ค่ะ
กับอีกแบบหนึ่งก็คือสุดไปเลยก็คือขนาดแบบชัดเจนชัดเจนนี่ก็แบบพิตตี้แนวแบบ เอ็มซี อะไรพวกนั้นอ่าถ้าสำหรับส่วนสูงของน้องนิดเนี่ยก็สักประมาณห้าร้อยถึงห้าร้อยยี่สิบนั่นคือใหญ่แต่ของแต่หมอเลือกให้คือกลางๆคืออยู่ระหว่างไซส์พอดีตัวแล้วก็ไซส์แบบชัดเจน
ใหญ่ไปเลย ใช่ กลางๆค่ะ
หมอก็เลยคิดว่าสี่ร้อยแต่ทีนี้เนี่ยน้องนิดอะบอกว่าอยากได้อึมแต่พอหมอบอกสี่ร้อยน้องนิดก็บอกว่ามันใหญ่ไป
<laughs>
ก็เลยรู้สึกว่าเรายื้อกันเกือบครึ่งปีนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คือไม่ทำอ่ะแต่เออทำไมถึงได้เชื่อนะสุดท้ายทำไมถึงเชื่อ
ก็ เพราะว่าหนูก็ไปดูที่อื่นด้วยแล้วหนูก็ไปจองที่อื่นมาด้วยแล้วก็ยอมเสียสองหมื่นไม่ทำมั่นใจในคุณหมอมากกว่าเพราะว่าการคุยกับคุณหมอมันติดต่อได้ตลอดเลยค่ะพอหนูก็ติดต่อพี่เจ้าหน้าที่มาพี่เจ้าหน้าที่เขาก็ให้หนูคุยกับคุณหมอโดยตรงเลยแล้วคุณหมอก็ตอบได้ตลอดไม่รำคาญหนูเลยหนูถ้าเรามีปัญหาเราสามารถที่จะติดต่อคุณหมอได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า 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 อือฮึ ครับ จ้ะอ่ะ อืม อืมอืม อืม
หนูจะเน้นบริการหลังจากที่ทำไปแล้วด้วยว่าติดต่อได้หรือเปล่า
อ๋อ
แล้วหนูก็มาดูที่คลินิกคุณหมอปุ๊บเอ้ยความสะอาดอะไรเงี้ยมันใช่อ่ะค่ะหนูก็เลยมั่นใจ
อ๋อ อืม อืม
มาทำดีกว่า
ยังไงก็หมอขอบคุณน้องนิดมากนะครับ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้นะหลังจากไม่เจอกันแบบนานมากสี่ปีอ่ะ
ได้ค่ะ นานมาก
หมอเชื่อว่าอันเนี้ยก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนและใครหลายๆคนนะที่มีปัญหานี้เลยคือ
ใช่
ฉันอยากได้ประมาณนี้บอกความต้องการตัวเองได้ แต่พอหมอประเมินไซส์แล้ว
ค่ะ
เอ๊ะ มันใหญ่ไปหรือเปล่า
ลังเลใช่ใช่
เอ๊ะ ใหญ่ไปหรือเปล่า หมอประเมินผิดหรือเปล่า แต่พอสุดท้ายพอทำจริงๆ
เชื่อหมอดีที่สุด
มันตอบโจทย์ของน้องนิดเลยนะครับขอบคุณจริงๆเลยครับน้องนิดครับสวัสดีครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ